สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาเป็นไงคะเด็กๆวันนี้มาร่วมงานกับดรแอลลี่
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับดีใจมากๆนะที่ที่ดรแอนลี่เนี่ยเลือกเลือกพวกเราในการในการมาร่วมงานในวันนี้ครับ
ใช่ ใช่ครับก็ดีใจมากๆนะที่เราได้รับเชิญมาแล้วก็สนุกมากๆวันนี้ที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ได้เล่นกิจกรรมกับทุกคน
สนุกมากๆใช่
อ่าวันนี้อะไรนะโชว์ skill วาดรูปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็จริงๆแล้วผมเป็นคนวาดรูปเก่งอยู่แล้วเลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
อ่า เออ
มิกล่ะ
ผมก็ไม่ให้ผลงานดูแล้วกัน <laughs> พูดอะไรเนี่ย
<laughs> ผมก็ไม่เหมือนกัน
เออ skill
ก็สนุกสนุกครับ
skill วาดรูปเรานี่คือยังไงขั้น
สนุกครับ
ก็
เทพ
เหมือนในเรื่องอะครับในเรื่องกิจ
อ่าโอ้โห
ก็เขาวาดรูปเก่งผมก็พอๆกัน
อ่าก็ชีวิตจริงของเรามาเลย
ใช่เลยไม่ค่อยยากมาก จริงไหม
แต่เอออืมจริงไม่
เคยวาดรูปน้องไหม
เอ้ยเคยนะตอนที่ถ่ายซีรีส์ผมก็วาดแบบบางอันบางรูปที่อยู่ในซีรีส์ผมก็วาดเองด้วย
อ่
อ่า
ใช่
เช่นไอ้ที่เป็นคนที่เป็นขี้ก้าง
า
อ๋ออันนั้นอะวาด <laughs> อันนั้นวาดเองแต่รูปสวยๆไม่ได้วาด
เออ
เออเดี๋ยวเอ๊ะแล้วเรื่องต่อไปจะมีวาดอีกปะคะ
หมายถึงอะไรครับ <laughs> อยากรู้เหมือนกันใช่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 ก็ต้องรอติดตาม
ก็ อยากรู้เหมือนกัน อืม แหม
แต่วันนี้ธีมเขาคือ first date first love นะ
อืม
อืม
อาจจะเรามันไม่ใช่ first date ป่ะ
อุ้ย
อืม
อุ้ยเอ้ยไม่รู้อะ
<laughs>
ยังไง
ก็ก็ดีนะครับก็จริงๆแล้วก็เหมือนเป็น
อืม
first date <laughs> คิดไม่ออกเลยอันเนี้ย
เกินนี่
ใช่แต่ก็ก็ก็ดีครับก็รู้สึกว่า
เออ ก็ ก็น่ารักดีฮะ
ใช่ก็ก็ทีมงานก็น่ารักดีใช่ผมชอบแบบนี้
ถือโอกาสได้มาเดทกับแฟนๆไง
ใช
อ่าโอ้เดทเยอะเลยวันนี้
่
<laughs> เดทกันเยอะเลยฮะ
เออเลิกลักเลย
ครับ อืม
เนี่ยปกติคือเราก็ไปเดทอุ้ยไม่ใช่ไป
โอ้แหม เออ
พี่เขาล่อซื้อลูก
เออ
อืม
อ่าปกติว่างๆเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้างเราสองคน
ก็
ว่างๆตอนนี้ก็ก็เรียนนะครับตอนตอนนี้เรียนอยู่ครับมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็เรียน
ใช่ใช่
อ่า
เรียนเรียน
เรียนยักไหล่แล้ววันนั้นวันนั้นหมุนหัวไหล่แล้ววันนี้โชว์อะไรบ้าง
อ๋อ
อ่ะ
วันวันนี้ได้คอแล้วฮะ
เอ
อื
นี่ <laughs> วันนี้ได้คอแล้วนี่
ม ใช่แต่ต้องเรียกว่า
ยังไงไหนลุกคอลุกยังไงคะ
อ๋อข้อผมเหรอ ก็พอพอได้อยู่นะพอได้อยู่เรียนมาเหมือนกัน
เย้
เออ
ใช่ใช่แต่ก็ถ้าเวลาว่างก็อย่างที่มิกบอกครับเรียนเรียนอย่างเดียวเลยช่วงนี้แล้วก็อาจจะมีเล่นกีฬาบ้าง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
หลักๆก็เรียน
เรียนมันเป็นหลักครับ
ใช่ครับ
เรียนหนักไหม เป็นยังไง
ก็นิดนึงเนาะ
ก็ประมาณสองกิโลฮะ
โอ้
อันนี้ก็ตลกนิดนึงตลกนิดนึงตลกนิดนึง
ก็ก็เงี้ยนิดนิดหนึ่ง
ตลกตลก
ใช่ก็หนักหนักไหมหนักแต่ว่าก็พอได้นะ
เออ ก็หนัก
อืม
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ไม่ถึงหนังสืออะหนักไหม
ใช่
อ๋อก็เดี๋ยวนี้ iPad แล้ว
โอ้ย
iPad แล้ว
ให้หนังสือเรียนก็ได้ของ เรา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 จะจริงจังกันไหมหรือเราจะข้ามดี
ครับ เราเอาไง
อะไรนะ
ข้ามไป
ข้ามก็ได้
เออ
อืม
เป็นไงคะเอ๊ะ อาทิตย์หน้าเราจะบินไป fan day แล้วนอกจาก
แฟนเดย์แล้ว
อืม
หัวไหล่ยักษ์อะไรคอแล้วมีอะไรอีก
ก็จริงแล้วก็ต้องเตรียมสภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจให้พร้อมนะครับตอนนี้ใช่แต่ว่าสภาพจิตใจผมดีแล้วตอนนี้อยู่กับเขาสบายใจ
เออ แต่วันนั้นนั้นไปคอมเมนต์อะไรอ่ะไปคอมเมนต์อีโมจิน้ำลายอะไรอ่ะ
<laughs> ติดน้ำลาย
คือยังไงนะคือยังไง
คือเขาเป็นเพื่อนผม
อ่ะ
ใช่มันเลยไม่มีอะไรไง
แล้วมันจะมั่นใจได้ไงเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเพื่อนกันแต่สุดท้ายเนี่ยก็มากกว่านั้น
แล้วเราห่วงอะไรก่อนเราห่วงอะไร
เออคือห่วงอะไรก่อนเม้นเพื่อนไม่ได้เลย
เอ้า
ก็ก็ก็เมื่อไหร่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเจอเจมีไนน์เดี๋ยวผมให้เขามา
อ่ะแกตา
แก้ต่างใช่เหมือนมาแบบยืนยันว่าเป็นเพื่อนกันจริง
อ่า
พอใจไหมคะคำตอบนี้
แล้วผมเนี่ยเป็นอะไร
ๆคุณก็เป็นเป็น
เนี่ยคำ ไม่ต้องถาม
น้องชายผมไงคุณเป็นน้องชายไง
อ่านี่
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นเลยอ่ะ น้องชายเขาไม่ไปเดทกันนะคะ
เออก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษในการเดี๋ยวพาไปกินโอมากาเสะอีก
อ่า
ใช่
นี่
เหนื่อยอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้วครับผม
ยังไงเราสองคนสายลุยสายกินเหรอคะ
สายกินครับสายกินเลย
ก็สายกินสายกินครับชอบมิกก็กินทุกอย่างเลยใช่ไหม
กินกินเยอะฮะหลังจากกลับมาจากแคนาดาเนี่ยคือการกินของเราก็เปลี่ยนไป
อืม
ใช่ก็ก็คือมื้อหนึ่งเนี่ยเราจะไม่สามารถสั่งแค่อย่างเดียวได้ต้องมีแบบว่ากลับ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 บ้างไหม
อย่างเดียวได้ละ อืมกลับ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 เลยฮะกลับกลับเลยเนี่ยตอนนี้
<laughs> อยู่ก่อน
ใช่ก็ก็ชอบ
ใช่
เหมือนกันชอบชอบกินแบบเวลาสั่งมาหลากหลายไม่ชอบแบบกินจานเดียวก็เลยเหมือนแบบพอไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันก็เวลากินเลือกร้านก็จะไม่ค่อยยากใช่
หลากหลายอ่ะ ใช่แต่จะยากตอนตอนกินไปสักพักอะฮะที่ต้องแรกๆนี่ก็เอามาเออแรกๆนี่เอ้ยเดี๋ยวกินเองเดี๋ยวกินเองอันนี้กินได้
เออแรกๆก็สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
ของใครของมันฮะแล้ว
หลังๆห่อไหมพี่ลุกห่อไหมห่อกลับบ้านนะ
พอไหมช่วยช่วยกินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหลัง
เออใช่ไหม
มาเผื่อสั่งมาเผื่อ
ๆสั่งมา
ผมก็ไม่ได้เป็นคนกินเยอะขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
น้องส่งมาก็ต้องกินให้หมดตรงนั้นเสียดายของ
เอาใจ
ใช่ใช่ใช่
เอออย่างปกติก็คือไปแบบอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันบ่อยป่ะไป hang out ไปแบบอะไร
ก็ไปเรื่อยๆครับก็ไปเรื่อยๆคือส่วนใหญ่พวกเราจะมีพวกเรียนร้องเพลงเรียนอะไรอยู่แล้ว
อ่า
มันก็เลยแบบพอเรียนเสร็จก็ไปกินข้าวด้วยกันไปอะไรด้วยกันปกติ
แล้วสองคนล่ะคะ
มันก็ชวนเพื่อน
ก็ไปเรียนแค่สองคนเออแต่ว่าชวนเพื่อนบ้างชวนเพื่อนบ้างชวนเพื่อนบ้าง
ชวนเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยชวนเพื่อนไปกิน
ก็ชวนเพื่อนบ้าง
เตรียมก่อนเตรียมกันก่อน
ด้วย ชวนเพื่อนด้วย
ใช่ ไม่ก็ถ้าสมมติแบบเรียนเต้นก็จะมีหลายคนไงก็ก็เราก็จะไปกินแต่ว่าถ้าเรียนร้องเพลงก็จะเรียนแค่แบบแบบเวลาผมกับมิกต่อกันพอดีก็เลยไปกินข้าวด้วยกันแค่
ใช่ กินกับเพื่อน ใช่
เรียกว่าตัวติดกันได้ไหมเราสองคน
สองคน อืมก็ก็เรียกอย่างนั้นก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดกันขนาดนั้นเนาะเพราะเราเรียนคนละที่เรา
อืมมันไม่ได้ติด ใช่เพราะเราไม่มีกาว
ใช่
ห้า
อ่ะคำถามต่อไปอะไรนะใช่แต่ก็คือเรียกว่าเจอกันบ่อยเท่าที่เจอได้แหละเพราะว่า
ใช่
เรียนคนละที่แบบต่างคนต่างมีหน้าที่แต่ว่าสุดท้ายก็วนมาเจอกันอยู่ดี
โอ้โหจบคมเสียด้วย
มีอะไรจะพูดคะลูกมีอะไรคะ
ไม่ก็จะจบคมดีฮะเออ
อืม
เออแล้วแล้วลูกมิกมีอะไรที่ต่างกันบ้างอะถ้าแบบเพราะว่าแบบอ่ะชอบ
ถูกใจฮะ
hang out ร้านอาหารก็ชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยความต่างอ่ะ
โหจริงๆแล้ว ผมว่าเรื่องของแบบ energy มากกว่าใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้ต่างขนาดนั้นคือแล้วแต่วัน
อืม
แล้วแต่วัน
ใช่ถ้าวันไหนที่ผมแบบ energy เยอะๆหน่อย
อืม
มิกเขาก็จะเป็นแบบคอยแบบ
อ๋อ
ช่วยเบาให้มันพอดีหรือว่าวันไหนที่แบบมิก energy เยอะแล้วผมไม่ค่อยมีแรงเขาก็จะช่วยกันแบบดึงขึ้นมาให้มัน ใช่ก็รู้สึกต่างกันแค่แค่แบบนี้แต่ว่าที่เหลือก็
ได้ energy
ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันเนาะเล่นกีฬาเหมือนกันแล้วก็ยังเรียนอยู่เหมือนกันแล้วก็ยิ่งโตมากับโรงเรียนเดียวกันอีกก็เลยไม่ค่อยต่างกันมากใช่
ใช่คล้ายๆกัน ซึ่งโรงเรียนโรงเรียนเราเนี่ยก็จะมีมีความสามารถความแบบพิเศษตรงที่แบบว่า
อืม
โรงเรียนเราเนี่ยมันจะคุยกันรู้เรื่องแค่โรงเรียนเราบางอย่างอะไร
ใช่
อ๋อเหรอ
บางอย่างใช่สาธิตจุฬาเลย
บางอย่างไปพูดกับคนอื่นเขาก็แบบฮะพูดอะไรกันอะ
ใช่แต่เราเข้าใจกันสองคนอะไรเงี้ย
แต่เราเข้าใจกันใช่
อืม ใช่
เออ อะไร
<laughs> เออ
เอออะไรกัน
เอาแสดงว่าเวลาอยู่กันสองหลายๆคนแล้วอยากคุยกันแค่สองคนนี้ก็คือมีภาษาส่วนตัวกันเลยใช่ปะ
คือมันก็ไม่ใช่ภาษาส่วนตัวหรอกครับเขาแค่พวกผมแค่พูดไม่รู้เรื่องเขา
<laughs> หลักๆแล้วอ่ะ
<laughs> ใช่
สรุปแล้วคือไม่รู้
สรุปแล้ว
คือพวกผมแค่พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องใช่แต่ก็เราก็จะเข้าเข้าใจกันเอง
อืม
ใช่
ใช่เออ
แต่แบบในโซเชียลเนี้ยเราสองคนจะติดตามการเคลื่อนไหวกันตลอดเวลาเลยนะ
อ้าวก็ต้องติดตามอยู่แล้วสิ
ก็
เออ
ผมผมเม้นไปแป๊บเดียวเลยรู้เรื่องเลยอะ
ใช่ไหม
แต่ละอย่างทำแป๊บเดียวรู้เรื่องเลย
เออเพื่อน
โดนโดนหมดเลย
เออเพื่อนพี่ไปคอมเมนต์คนอื่นพี่ยังไม่เห็นเลยนะ
อืม
โอ้ย
เออ
ทำไมไม่เห็นของพี่
เออทำไมไม่เห็นนะลูก
มันมันจังหวะน่าพอดีกับผม
อ๋อ
จับโทรศัพท์พอดีอะไรอย่างเงี้ย
เตือนเหรอตั้งเตือน
อ่ะตั้งอะไรอ่ะ
หรือว่านั่งอยู่ด้วยกันแล้วเห็นตอนพี่พิมพ์พอดี
เออ เออ
เฮ้ยไม่ใช่ก็ก็จังหวะน่าจะพอดีกันเนี่ยแหละระหว่างผมหยิบขึ้นมาแล้วก็ก็เห็นพอดีอะไรเงี้ยก็เลยจัดการนิดหน่อย
อืม พอดีบ่อยเลยเห็นบ่อยเลย
เออ <laughs> แล้วพอเห็นปุ๊บก็จะมีคำถามขึ้นมาทันทีด้วยเหมือนกัน
อืม
ใช่
อืม
ก็ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้ว่าจะ เดี๋ยวไปเป็นโอมากาเสะแทนแล้วกันโอมากาเสะ
อ่
อ่า
ชดเช
า
ได้
ยหรืออยากกินอะไรอย่างอื่นไหม
เอ้ย
อ่ะเดี๋ยวค่อยเลือกเดี๋ยวค่อยเลือกเดี๋ยวค่อยเลือก
เดี๋ยวค่อยเลือกแล้วกัน
เดี๋ยวค่อยเลือกเดี๋ยวค่อยเลือก
เออ
ครับผม
อ่ะอัปเดตซีรีส์ผลงานกันหน่อยช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเตรียมการแสดงอะไรกันไว้
อืม ก็ เรียกว่าเราไม่ปิดกั้นนะใช่ไหม
อ่ะ
ได้
แล้วก็พร้อมถ้ามีโอกาสเข้ามาแล้วพวกเราก็พร้อมใช่
ถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามา พวกเราพร้อมเสมอ
ก็ รอดูต่อๆไปกันเนาะ
ใช่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อ่าช่วงนี้เป็นการเตรียมความพร้อมซะมากกว่าใช่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ไหมเห็นบอกเมื่อกี้เรียนร้องเพลงด้วยเรียน
ใช่ครับ
ใช่
การแสดงอะไรอย่างนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ก็ พยายามจะพวกเราก็อยากจะพร้อมที่สุดเวลามีงานเข้ามาโอกาสเข้ามาเราจะได้ทำให้ได้เลย
อืม อืม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับก็เลย
ชอบไหมเรียนการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยกัน
ชอบนะคือตัวผมเองอะชอบร้องเพลงอยู่แล้วก็เลยแบบพอได้เรียนก็เหมือนได้พัฒนาตัวเองไปด้วยเหมือนมิกอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ผมเห็นเขาร้องแบบดีขึ้นมากเพลงใช่
หรอ
เออ
แล้วก็เต้นด้วยนะ
เออ เต้นด้วย
เฮ้ยอยากเห็นภาพเนาะ
อืม
เอออยากเห็นเลยอะ
ก็นี่ไงตอนนี้มาไหลกับคอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอดูใน TikTok มิกเขาก็เต้นเยอะเดี๋ยวให้เขาไปเต้นลงใน TikTok
ได้เดี๋ยวเต้นด้วยกัน
ให้ดู ฮะ ด้วยกันก็ด้วยกันก็ได้ด้วยกันก็ได้ ใช่ใช่ใช่
แฟนๆน่าจะอยากเห็นไง
อืมก็ถ้ามิกขอเดี๋ยวผมจัดการให้
ครับ นี่
อุ้ยมีเขาไหม
ขอขอ
พี่อยากเห็นด้วยจังเลย
อะไรนะฮะ
พี่ก็อยากเห็นด้วยจังเลย
เห็นด้วย
อยากเห็นคลิปคลิป
อยากเห็นด้วยมัน
อ๋ออยากเห็นคลิป
เต้น อืม
อ่าได้เห็นแน่นอนฮะ
อืม
อืม
ครับ
แต่ลุคดู spoil มิกเหมือนกันเนาะอะไรก็ได้หมดเลยเหมือนกัน
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะผมว่าผมก็ไม่ได้ตามใจขนาดนั้นแต่ว่า
จริงหรือเปล่า
ก็แบบเห็นน้องเขาก็ดูน่าเอ็นดูไงเขาขออะไรผมก็เออ
เนี่ยเห็นปะ
คือถ้ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเราก็ทำให้
เออ
<laughs>
ใช่ใช่ใช่
สาย support
อืม
มิกเขาก็ยอมผมบางทีเวลาผมผมขอช่วยนู่นช่วยนี่เขาก็ทำ
อะไรอันนี้อันนี้คือหมายความว่ายังไง
ไม่ก็ช่วยก็แบบ support กันใช่ทั้งคู่
อย่างมิกจะ
ครับ
spoil ลุคเรื่องอะไรบ้าง
spoil อ่ะก็เวลาเขา
เลือกร้านอาหารด้วย
เลือกร้านอาหารด้วยอะไร
ใช่หมายถึงแบบส่วนใหญ่ผมจะเป็นผมจะเป็นคนเลือกมิกเขาก็จะยอมหมดเวลาแบบผมเลือกร้านอาหารอะไรเขาก็จะเออได้หมดได้หมดไม่ซีเรียส
อ๋อใช่ ใช่เพราะผมเป็นสายกินอยู่แล้วผมผมกินได้หมดทุกอย่างครับ
อืม
อืม
ใช่ก็ให้พี่เลือกเลย
นี่ส่วนอย่างอื่นมิกเลือกหมดเลย
ใช่มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
ใช่
เออ
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะความคิด
เสียง
แพ้เสียงในหัว
เออแพ้เสียงในหัวแพ้เสียงในหัว
เออ
ช่วงนี้แพ้บ่อยไหม
ใช่ใช่ แพ้ไม่ค่อยได้เดี๋ยวโดนแพ้ไม่แพ้ไม่ค่อยได้เลย
ไม่หมายความว่ายัง
ว่ายังไง
ต้องเก็บเก็บไว้
ไงนะ ฮะหมายความว่าอ๋อแซวเล่น
แซวแซวเล่น ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเจอกัน
เออสตาร์ลิมปิก
อ่ะ สตาร์ลิมปิกเป็นยังไงคะ
อ่า
สตาร์ลิมปิก
ก็ เรียกว่าพวกเราก็พร้อมมาก
ก็พร้อมมาก
ใช่เพราะว่านอกจากที่เราเรียนอย่างที่เราบอกว่าเราก็ออกกำลังกายมาตลอดก็
ใช่
เหมือนเป็นการเตรียมตัว
อืม
ที่จะไปแข่ง Starlympic
ก็อยากฟิตให้มากที่สุดอะฮะ
ใช่เพราะว่า
นะ นะ
รับรองเลยว่าปีนี้
มัน แน่นอน
Shadow Eagle นี่น่าจะชนะแน่นอนนะฟุตบอล
ใช่
<laughs> ทำไมทำไมเสียงดูแบบแผ่วๆอ๋อใช่ใช่ใช่แต่ก็ต้องเรียกว่าน่าจะดุเดือดมากน่าจะดุเดือดมากเพราะว่าอีกทีมหนึ่งก็โอ้โห
ไม่ใช่ไงก็ใช่ น่าจะดูเดือดมากใช่ ก็ไม่ธรรมดามีทั้งพี่โฟร์อะไรเงี้ยโห
โหดมาก line up โหดมาก โหดมากโหดมากก็
โหดมาก
อยากให้ทุกคนมาดูด้วยกันนะครับมาดู
อืมมีคนไหนที่เป็นคู่แข่งที่เรากลัวไหม
ไม่กลัวแต่อยากเจอเจมีไนน์อ่ะเอาเอาเอามาเลย
ยังไง
เอามาเลยเจมีไนน์อ่ะ
ยังไงยังไง
ไม่เพราะว่าพวกผมเตะบอลด้วยกันมาตั้งแต่สมัยอยู่มหาลัยแล้วก็เลยแบบ
อ่า อ่า
เหมือนรู้เหลี่ยมกันหมดละเวลาเล่นก็จะสนุกขึ้นเพราะว่าต่างคนต่างรู้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะรู้เหลี่ยมของ
อืม
รู้เหลี่ยมรู้เหลี่ยม
กันและกันใช่
อ่าเอาแล้วแต่ปกติเวลาไปเตะด้วยกันใครทำแต้มได้มากกว่าเรากับเจมีไนน์
ก็น่าจะมัน คือมันเล่นคนละตำแหน่งอะครับแต่ว่าก็น่าน่าจะผมนะเอาจริง
อ่า
<laughs> พอๆกันจริงๆแล้วพอๆกันใช่ใช่ครับเจมีไนน์วันก่อนก็เพิ่งไปเตะด้วยกันมาที่แบบกับรุ่นน้อง
พอๆกัน
เนี่ย
ที่คณะ
แล้วแล้วแล้วผมจะสบายใจได้ไงว่าเป็นแค่เพื่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิเออ
ไปถามโฟร์ดูไปถามโฟร์ดู
เออ
เออ
หรือยังไงมิกเราเราก็จ้องไงเราสกัดไป
อืม
สกัด
เออ
ป่ะผมว่าชีวิตไม่ต้องมีเพื่อนอยู่ไม่ต้องมีเพื่อนละอยู่ตรงนี้ละ <laughs> ไม่ต้องคบใครละ
เฮ้ย
ไม่ก็ขอแบบมีเพื่อนบ้างใช่ใช่
อ่า อืม
แต่ก็เวลาที่มาอยู่กับมิกก็ไม่ได้น้อยลงเลย
อ่
อ่
ใช่
า
า
มันต้องแบ่งเวลา
สมมุติแบบอาเจมีไนน์โทรหากับ มิกโทรหาเราแบบ
โอ้โหแน่นอนทันที
มิกใช่ไหม
อ้าวทำไมชงอย่างเงี้ยทำไมชงอย่างเงี้ยไม่ก็รับพร้อมกันเลยเดี๋ยวคุยคุยพร้อมให้เขาคุยเลยผมไม่คุยละ
อ่าสามสายไปเลย
ยอม ใช่ใช่ใช่
แล้วมีโอกาสได้ชวนมิกไปเตะบอลกับแก๊งๆเราบ้างไหม
มีก็นัดกันเรื่อยๆครับเตะบอลแต่ว่ามิกเขาเรียนหนักมาก
อ๋อ
ก็เลยแบบอาจจะยากนิดนึงช่วงนี้เพราะว่าเขาเพิ่งสอบด้วยแต่ว่าเนี่ยสอบเสร็จช่วงนี้ก็น่าจะพาไปเตะด้วยกันก่อนแล้วก็ก่อนไปสตาร์ลิมปิกนะเราจะได้
อืม เราจะได้ warm ก่อน
วอร์มกันก่อน
ให้มันเข้าขากันหน่อย
ต้องเตรียมท่าไหมถ้าแบบ
ใช่
ถ้าดีใจใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะปีที่แล้วเรามีการวิ่งปาดหน้ากันเกิด
คือ
เออ
ขึ้น
คือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาเองคือแบบผมไม่ได้เตรียมเหมือนครั้งที่แล้วมันก็ไม่ได้เตรียม
เออ
ควรจะเตรียมหน่อยเนี่ยไม่น่าเลยไม่น่าไปกระโดดแบบนั้นเลยแต่ก็ปีนี้ก็อย่างที่บอกผมจะพยายามเช็คให้ดีก่อน
อ่าลองมองพี่ชายคุณก่อนเนาะ
ใช่ว่าถ้า ถ้าพี่ชายเขาไม่อยู่ปุ๊บก็โอเคเราก็ดีใจเต็มที่แต่ถ้าพี่ชายเขาอยู่ตรงนั้นเราก็จะให้เกียรติพี่เขามาแสดงความยินดีกับน้องเขาก่อนแล้วผมค่อยยินดีต่อ
ให้ยัง อ่า
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ปีนี้ก็รู้สึกว่ามิกน่าจะยิงนะใช่ไหม
ไม่ไม่รู้อะ
<laughs> ไม่รู้ต้องมั่นใจเลยเป็นนักกีฬาต้องมั่นใจ
เออ มั่นใจเรายิงแน่นอน
ใช่
แต่ทีมเขาก็เก่งอะสัก
อืมก็
สัก
มีรางวัลอัดฉีด
ปีนี้
ผัดกันยิงผัดกันยิงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอัดฉีดเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออแล้วอย่างมิกเมื่อกี้บอกว่ามีใครที่แบบเป็นคู่ที่เราแบบรู้สึกว่าเราต้องแบบประกบไหมแบบคอยอันนี้เขา
ผมว่าพี่โฟร์เนี่ยแหละ
หรอ
ใช่เขาเขาเก่งมาก
ทั้งทีมเราประกบอาจจะยังเอาไม่อยู่
อื
<laughs> ทั้งทีมเราเก่งมากปีที่เราโฟร์ยิงไปกี่ลูกสามสี่ลูกอ่ะ
ม ใช่ ปีที่แล้ว เยอะมากสามสี่ลูกเลยฮะโอ้โหปีนี้
อืม
คุณละขาสั่นเลย <laughs> คุณละขาสั่นเลย
ตอนนี้เหรอ
ไม่สิเราต้องมั่นใจ
ใช่แต่ปีนี้พวกเราก็เพราะว่าปีที่แล้วเป็นปีแรกของผมไงผมก็เหมือนยังแบบตื่นสนามอยู่โหไม่เคยไปเตะคนดูเยอะๆขนาดนี้
อ่า ใช่
อ่า
ปีนี้ก็ไปซ้อมมาเรียบร้อยบอกเลยว่าไม่ง่ายแล้วใช่ไหม
ว่าซ้อมบอลน่ะ
มวยอะไร
อ๋อซ้อมบอล
ซ้อมบอลซ้อมบอล
อืม
ใช่ครับ
ซ้อมบอล
ก็รอดู
เราดู
เห็นบอกว่าปีนี้เตรียมอัดฉีดกันด้วยนี่แบบถ้าใครทำแต้มได้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเดี๋ยวพี่วินเขาน่าจะอัดฉีดให้นะเหมือนพี่วินเขาน่าจะอัดฉีด
อ๋อเหรอเป็นพี่วินเหรอสรุป
เป็นมากะลอง
เอ้
อัดฉีดเป็นมากะลอง
ย
พี่วินบอกฮะอะไรเหรอ
พี่วินบอกพี่ไม่ได้พูดนะลูก
เออก็เดี๋ยวรอดูเนาะ
ครับ
ว่าจะยังไงปีนี้มีเตรียมโชว์อะไรด้วยไหมมีโชว์ด้วยนะตอนตอนลิมปิกอ่ะ
ครับ อืม
เออเรามีโชว์ด้วยนะ
อืมใช่เรามีโชว์ด้วยนะ
รู้ไหมว่าเรามีไหม
ก็
รู้
รู้ครับผมก็
ก็เราก็เตรียมอยู่ตลอด
รอดูใช่แล้วก็เราก็เตรียมมาตลอดนะครับจริงๆแล้ว
เอ อพี่จะได้เห็น skill หัวไหล่และคอ
จะดูให้ได้เลยเหรออะไรอยากดูให้ได้เลยก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะงัดออกมาโชว์นะครับ
โอ้ยซ้อมเรียนบ้างเยอะตั้งเยอะต้องให้พี่ดูบ้างสิ
นะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะรีบงัดออกมาโชว์พวกท่าที่เราเรียนกันมา
เออ ใช่
อืมนะโอเคงั้นฝากแฟนๆไว้ทิ้งท้ายไว้หน่อยค่ะว่าแบบเราติดตามมิกยังไงบ้าง
ได้ครับ อืมยังไงดี
เออ ครับก็ก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกกับมิกนะฮะ
เอ้
ใช่
ใช่
ย
ครับ
ก็ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะก็จะมีผลงานให้ทุกคนมาติดตามเรื่อยๆอยู่เรื่อยๆเลยครับ
ใช่ครับก็ฝากลูกมิกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
เย้
ครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย